SCP-1734 วัตถุ ภาพถ่ายทางอากาศของศูนย์หน้าด่าน 1734 ระดับ อีเจ็ค มาตรฐานการกักกันพิเศษ เนื่องจากไม่สามารถขนย้ายได้ จึงได้ทำการกักกัน SCP-1734 ในที่ตั้งที่ศูนย์หน้าด่าน 1734 ซึ่งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในทะเลแคริบเบียนประมาณ 450 กิโลเมตรทางตะวันออกของ เกาะนี้ไม่ได้อยู่ใกล้เส้นทางเดินหรื